สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นของเล่นกองใหญ่กันครับวันนี้นี่มีอะไรบ้างครับนี่มีลิง อ้าวลิงเต้นโชว์หน่อย เอ้า เอ้าเอ้าเอ้าเนี่ย โอ้โหแล้วครับฉลอมฉลอม นี่ ฉลอมฉลอม โอ้ เนี่ย มีอะไรอีกครับเอาโชว์หน่อยตื่นมาหน่อยตื่นมาหน่อยเน่เน่เน่ มา Pikachu เอาหมูนะครับหมูมาโชว์หน่อยเน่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 หมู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  เออหมู อ่ามะม่วงมะม่วง อ่า เออ อ่าซุปเปอร์ฮีโร่ โอ้ยเออเน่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  อ๋อไม่ได้ครับ โอ้แอฟริกา เออ แอฟริกามาแล้ว อีกัวน่ายักษ์ เออ ฉลามลงมาฉลามลงมา ซุปเปอร์ฮีโร่ครับ อ้าว มานิโม่ แน่ อ้าวนี่มินเนี่ยนมินเนี่ยน อ่าชิ้นเล็ก โอ้โหตัวนี้ เน่เน่เน่ King Kong เออ King Kong บุกนะครับตอนนี้ King Kong บุกแล้วโอ้โหโอ้โหเนี่ย อ่า อ่าอ่าอ่า ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย